วันนี้ครูกุ้งจะมารีวิวสวนพี่ก่ำนะคะ ว่าท่านใช้ปุ๋ยน้ำของเราแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนที่ยังไม่ใช้หน้ายางเป็นยังไงคะ
หน้ายางแข็งครับ
หน้ายางแข็งน้ำเลี้ยงเป็นไงคะเยอะไหมคะ
น้ำเลี้ยงก็เยอะอยู่ครับ
เยอะนะคะ น้ำเลี้ยงเยอะมาก แต่พอมาฉีดปุ๋ยน้ำของเราแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคครับ น้ำเลี้ยงไม่ค่อยมีมันมีเปอร์เซ็นต์ยางมากขึ้นครับ
อ๋อมันมีเปอร์เซ็นต์ยางมากขึ้นนะคะ แล้วก็น้ำหนักดีขึ้นไหมคะ
น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นครับ
อ๋อน้ำหนักเพิ่มขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่กำท่านกรีดให้ดูนะคะ โอเคค่ะ พี่กำเชิญกรีดให้ดูเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ หน้ายางสูงมากเลยนะคะ ให้ทุกท่านดูเอานะคะ
มันเป็นยางแก่แล้วครับ
ยางแก่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห ยางสูงมากเลยนะคะ ต้องใช้ที่ต่อด้วยนะคะ หน้ายางนิ่มมากเลยนะคะ
อื ม
เห็นไหมคะ ออกหรือยังคะ ไหลหรือยังคะ โอ้ เป็นไงบ้างคะ ยางของเรา โอ้โห น้ำยางไม่ธรรมดาแล้วก็ข้นมากเลยนะคะ เอาหยอดน้ำกรดแล้วมันข้นเร็วไหมคะ
ก็ข้นเร็วอยู่ครับ ดีกว่าแต่ก่อนตั้งเยอะ
ดีกว่าแต่ก่อนตั้งเยอะนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูอีกต้นดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นต้นเดียวหรือเปล่านะคะ มาค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ เห็นไหมคะ หน้ายางของท่านนิ่มมากนะคะ ต้องบอกว่านิ่มมากนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ไหลตามมีดเลยนะคะ ต้องบอกว่าไหลตามมีดเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆเลยนะคะ ดูความย้อยของ น้ำยางนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ผลของการที่ใช้ปุ๋ยน้ำของเรานะคะ ยางข้น ยางมีน้ำหนัก แล้วก็ น้ำเลี้ยงไม่ค่อยมีนะคะ เห็นไหมคะ ไปเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ขอดูอีกสัก3ต้นนะคะ หน้ายางต้องบอกว่าโคตรสูงเลยนะคะ ดูเอาค่ะ ดูเอาสูงไม่สูงท่วมหัวเลยนะคะ เห็นไหมคะ โอ้
ไหลแล้วครับไหลแล้ว
ไหลแล้ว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 ไหลปิ่มปิ่มตามมีดเลย โอ้ ท่านไหนอยากได้แบบนี้ต้องมาใช้ปุ๋ยน้ำกับเรานะคะ ใช้ไปชุดหนึ่งหมดหรือยังคะ
ยังไม่หมดครับ
ยังไม่หมดนะคะ ใช้ไปชุดหนึ่งแล้วนะคะ กี่วันฉีดครั้งหนึ่งคะ
ก็เดือนละครั้ง
เดือนละครั้งเท่านั้นเองนะคะ ท่านใช้ดูเอาค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ท่านไหนสนใจหรือว่าอยากได้น้ำยางข้นยางออกเสมอ ไม่มีน้ำเลี้ยง มีแต่น้ำยาง ทักมาหาครูกุ้งได้นะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครูกุ้งแก้ปัญหายางหน้าตายจ้า
สวัส